เข้าสู่ช่วงของรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้อาจจะมาเลทนิดนึงนะแต่ไม่เป็นไรนะครับเอ่อเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาครับทางด้านของคุณลภาวรรณจันทร์กระจ่างนะครับรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินรักษาราชการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานในวาระครบปัญญาสมวานแห่งการสวรรคตอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะครับโดยถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ห้าสิบรูปนะครับเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่นะครับนอกเหนือจากนี้ทางธนาคารออมสินนะฮะเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษทั้งแบบห้าเดือนและแบบเจ็ดเดือนนะครับเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะครับอันนี้รับดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทนะครับรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับจนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดครับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับทางท่านรองวิมลปั้นคงนะครับรองผู้อำนวยการ ฝ่ายวิชาการนะของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาคือ ADB เนี่ยเขามีการปรับ
คาดการณ์
เศรษฐกิจของเอเชียเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเหตุผลเดี๋ยวเราคุยกันนะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุย วันนี้นะใครที่จะตอบคำถามกันมอบเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่พับได้จากธนาคารออมสินนะจำนวนหนึ่งรางวัลเพียงตอบคำถามใน Facebook Live นะครับผ่านเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้นะครับ ข้อมูลสักนิดหนึ่งธนาคารออมสินเนี่ยเขาสนับสนุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยสินเชื่อบุคคล จี เอส บี Go Green นะครับวงเงินกู้สูงสุดห้าล้านบาทผ่อนนานสูงสุดสามสิบปีนะคำถามก็คือว่าที่ธนาคารออมสินเนี่ยเขาสนับสนุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ด้วยสินเชื่อบุคคล เอ่อ จี เอส บี Go Green เนี่ยนะครับวงเงินกู้ให้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะไปตอบคำถามกันใน Facebook Live นะครับแล้วก็ผู้โชคดีนะสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณณัฐวุฒิจากกรุงเทพมหานครนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกับท่านรองวิมลนะครับเอ่อทางธนาคารออมสินนะเขายังมีเอ่อ เรื่องดีๆมาฝากด้วยนะอย่างเนี้ยธนาคารออมสินเขาช่วยเติมเต็มทุกความฝันนะสำหรับข้าราชการบำนาญนะครับหรือว่าลูกจ้างประจำนะครับด้วยสินเชื่อสวัสดิการโดยใช้บำเหน็จตกทอดเป็นหลักประกันนะครับวงเงินสูงนะผ่อนสบายรับเงินก้อนพร้อมใช้อัตราดอกเบี้ยคงที่ปีแรกที่ สามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับส่วนปีที่สองเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีวงเงินกู้สูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินบำเหน็จตกตกทอดนะครับผ่อนนานสูงสุด สี่สิบ ปีอันนี้เฉพาะข้าราชการบำนาญหรือว่าลูกจ้างประจำที่ได้รับหนังสือรับรองสิทธิบำเหน็จตกทอดนะครับที่ออกโดยกรมบัญชีกลาง แล้วก็ที่สำนักงานคลังจังหวัดนะครับเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดแวะไปที่ออมสินได้ไปถามเขานะครับจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับเอาละครับเอาละครับตอนนี้ท่านรองวิมลปั้นคงนะครับอยู่กับผมแล้วเดี๋ยวจะคุยเรื่องของ ADB ซะหน่อยที่เขามีการปรับ เพิ่มประมาณการเศรษฐกิจของเอเชียนะเหตุผลเป็นเพราะอะไรนะครับสวัสดีครับรองครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับผมครับรองวันนี้ขอขออภัยจริงๆนะ <laughs> มา มาช้าสักนิดหนึ่งเอ่อแต่แต่ว่าแต่ว่าต้องถือเป็นข่าวดีนะถ้าบอกว่า
ครับครับ ครับครับ
ADB ธนาคารพัฒนาเอเชียก็จะมีการปรับเพิ่มประมาณการไอตัวเลขเศรษฐกิจของเอเชียเนี่ยสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ครับ
เพิ่มขึ้นอันนี้มันเป็นเพราะอะไรฮะทำไมอยู่ๆมันถึงเปลี่ยนไปขนาดนั้น
อ่าครับก็โลกโลกในปีที่เราอยู่นะปีหกแปดมีปัจจัยที่มัน ที่ส่งให้กระทบต่อโลกมากคือเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับ
อืม
ความไม่แน่ทางนโยบายทางการค้าตลาดเงินความผันผวนสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยลบซึ่งผลกระส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกรวมทั้งเอเชียด้วยซึ่งเป็นประเทศกำลังพัฒนาเอเชียส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
เป็นประเทศที่พึ่งพาการออกเยอะนะครับมีประเทศที่เป็นเครื่องจักรใหญ่คือจีนกับอินเดียนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเทศที่พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาก็มีความไม่แน่นอนสูงนะครับตรงนี้ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีในช่วงปลายปีก็เห็นภาพชัดมากขึ้นธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียเนี่ยก็เลยได้ออกการคาดการณ์เศรษฐกิจนะครับก็สรุปว่ามันอย่างที่คุณณัฐพงศ์กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยครับ
ครับ
ปีปีแรกกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เรากำลังจะจะจากกันไปนี่นะครับอ่ามันโตประมาณสัก ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีขึ้นจากการคาดการณ์เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาที่คาดจะโต
อืมอืม
หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ข่าวดีคือว่า เขาคาดว่าปีหน้าจะโตประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ดีขึ้นจากการคาดการณ์เมื่อเดือนกันยาที่คาดว่าจะโต สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นั้นตัวเลขตรงนี้มันบอก
ครับ
สองอย่างนะครับคือบอกว่า อ่ามันมันมันมีมีแนวโน้มดีขึ้น แต่ว่าปีหน้าเนี่ย ถ้าเทียบกับปีนี้นะครับอัตราการเติบโตเนี่ยมันต่ำกว่าปีนี้นะครับ
ใช่
จาก ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยมันจะเป็น สี่จุดหกนะครับอันนี้ก็ยังมีความ
ครับ
มารู้สึกว่าเราก็ต้องอดทนต่อไปกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่มันโตต่ำนะครับ
อืมอืมอืม ADB เขามองไหมอ่าท่านรองว่าเออถ้าเราแยกเป็นกลุ่มภูมิภาคเนาะเพราะว่าเอเชียมันก็มีหลายหลาย part นะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีเอเชียใต้มีเอเชียตะวันออกอะไรพวกอย่างเงี้ยนะ
ครับ ครับ
มัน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 โตหมดเลยเหรอสำหรับปีหน้าคือคือคือที่เขาปรับเพิ่มขึ้น
ส่วนใหญ่ก็จะโตดีขึ้นนะครับประเทศกลุ่มเอาเอากลุ่มที่โตดีก่อนนะครับในในในปีหน้า
ครับ
ก็คิดว่า เอเชียใต้ซึ่งนำโดยอินเดียจะโตประมาณ
อืม
หกเปอร์เซ็นต์ ก็โตว่าค่อนข้างสูงสูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ อ่าแล้วก็ประเทศที่เป็นจีนนะครับจีนที่คาดว่าจะโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ จีนในเศรษฐกิจน่าจะปีหน้าน่าจะกระทบเยอะเหมือนกันเพราะว่าปีนี้โตประมาณ สี่จุดแปด ปีหน้าปีโต สี่จุดสาม นะครับแล้วก็ บ้านเราอาเซียนนะครับอาเซียนเนี่ย ปีนี้โต สี่จุดห้า ปีหน้าโต สี่จุดสี่ นะครับก็ถือว่า
อืม
ในระดับที่ไม่แตกต่างจากปีเดิมมากนักนะครับงั้นเศรษฐกิจที่โตเยอะๆคืออินเดียเอเชียใต้นะครับจีนเนี่ยลดลงจากเดิมนะครับแล้วก็ที่โตได้ในในระดับเดียวกันก็คือเอเชียใต้คือคือคือบ้านเรานะครับก็โตประมาณ
ครับ อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืมแต่ว่าถ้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 าดูเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยที่ที่บอกว่าคาดการณ์ว่าปีหน้ามันจะเอ่อสัก สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะแต่ว่าแต่
ใช่ ครับใช่
แต่แต่ว่าปีเนี้ยมันมัน สี่จุดห้า แต่ไอ้ที่เราบอกว่าเอ้ยส่งออกมันก็เห็นภาพชัดแล้วภาษีทำเก็บสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มภูมิภาคเนี้ยเพราะฉะนั้นเอ่อและช่วงที่ออกมาเนี่ยนะทั้งปีเนี่ยตอน ต้นปีมี front load แต่ว่าพอกลับมาที่เราโดน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งออกมันก็ไม่ได้ตกลงอะไรแต่อย่างใดนะก็เลยแบบเอ๊ะมันมันมันทำไมถึงลง
ไม่ตกครับไม่ได้ตกครับ ครับเอ่อก็ก็ต้องถือว่า ในในบ้านเรานะครับอาเซียนเนี่ยนะครับก็มีปัญหาภายในอยู่บางประเทศเหมือนกันนะครับแน่นอนในปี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 นี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากทางบวกเลยคือการเติบโตของเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อืม
มาเลเซียสิงคโปร์โตได้ค่อนข้างดีนะครับอินโดนีเซียนี่ก็โตจาก การบริโภคภายในประเทศก็โตได้ค่อนข้างสูงอัตราเงินเฟ้อก็ลดลงนะครับ
ครับ
ไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งเศรษฐกิจเราโตต่ำนะครับโตประมาณ สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเวียดนามก็โตดีจากการส่งออกนะครับปีปีนี้โต เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าคาดว่าจะโต หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
อืม
ในปีหกแปดเนี่ยนะครับ เราพูดถึงภาษีทรัมป์ภาษีของอเมริกาเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ที่คุณที่พูดถึงเมื่อกี้ในเรื่อง front loading นะครับมันก็ทำให้เราโตเยอะปีหน้านะครับปีหน้าที่มันโตได้ประมาณนิดนึงก็คือว่าเอ๊ะไอการส่งออกนั้นอาจจะไม่ได้โตเหมือนในปีที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ดูจากแนวโน้มนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ การที่ปัญหาด้านภูมิศาสตร์เนี่ยมันยังไม่คลี่คลายนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นอเมริกากับประเทศในในรัสเซียความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับจีนก็มีความไม่แน่นอนอยู่ว่าเอ๊ะจะค้าขายกันยังไงจะขึ้นภาษีกันจริงไหมอันนี้ก็นำมาสู่ความไม่แน่นอนในปีปีหน้าเนี่ยนะครับมีความไม่แน่นอนอยู่เพราะฉะนั้นการที่โตประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเป็นอัตราการโตที่ผมว่าพอจะรับได้นะครับ
อืม
ไม่ไม่ได้ต่ำเกินไปครับในในในอาเซียนนะครับ
อืมก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้ต่ำเกินไปนะจ๊ะท่านรอง
ไม่ต่ำต่ำครับครับครับ
เออแต่ยกเว้นประเทศไทยนะประเทศไทย <laughs> หนึ่ง หนึ่งจุดหกหนึ่งจุดเจ็ดนะ
เอ่อ ADB เนี่ยเขาก็พูดถึงเมืองไทยเหมือนกันนะครับว่าว่าเราเนี่ยนะครับ มันมีปัญหาในเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ยังมีเยอะอยู่นะครับซ้ำเติมด้วยปัญหาภัยพิบัติทางภาคใต้ด้วยในช่วงปลายปีนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องทำมากๆในเรื่องของการการเรียกว่าการเพิ่ม productivity ของภาคแรงงานครับ
อืม
ก็คือให้แรงงานเนี่ยผลิตมีมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ
ครับ
ผลิตสินค้าและการได้ราคาแพงขึ้น และมุ่งไปสู่บริการที่มีความมีมูลค่าเพิ่มสูง เป็นบริการดิจิทัล
อืมอืม
ที่เอาดิจิทัลเข้ามาในการทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกภาค การขับเคลื่อนด้วยภาคดิจิทัลเอง การเอา ดิจิทัลเข้าไปใช้ในภาค บริการต่างๆ ตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญอันนี้เป็นข้อเสนอของ ADB ที่อยากให้อยากให้เราทำนะครับ ก็มองว่าหนึ่งเราอยู่ในโครงสร้างกันแบบเดิมอยู่นะครับ ยังคงเป็นสินค้าเดิมๆอยู่ก็ต้องหา product ใหม่ๆในการในการส่งออกที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ข้าวก็ไม่ใช่ข้าวแบบเดิมนะครับ ก็เป็นข้าวแบบใหม่ เป็นข้าวที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่ต้องการคาร์โบไฮเดรตน้อย ซึ่งซึ่งจะ นำนำนวัตกรรมเข้าไปใช้ในกระบวนการให้มากขึ้น อันนี้เป็นมุมมองของของ ADB ครับ
อืม เอ๊ะไอ้นี่ผมผมผมถามเพิ่มสักนิดนึงพอดีผมเนี่ย ตอนนี้กำลังดูจำนวนประชากรนะของในสามส่วนที่เมื่อกี้ท่านรองพูดถึงนะเอ่อทั้งเอเชียใต้นะแล้วก็ทางจีนนะแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเออพอดูตัวเลขออกมามันมันก็เป็นสัดส่วนเหมือนกันนะท่านรองว่าเอาละแสดงว่าอย่างเอเชียใต้เนี่ยคนมีประมาณสักพันเก้าร้อยล้านคน
ครับ ครับ ครับครับ
จีนประมาณสักพันสี่ร้อยล้านคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบเอ่อล้านคนเนี่ยนะแสดงว่าไอ้ตัวเลขการพัฒนาหรือว่าการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจมันเกี่ยวกันไหมสัมพันธ์กันไหมกับจำนวนประชากรเนี่ย
ครับ สัมพันธ์กันครับสัมพันธ์ก็คือคือคือตัวตัวเลขที่โตเยอะๆเนี่ยก็คือมันมันโตมันคือมัน growth นะครับเป็นอัตราการขยายตัวเนี่ยประเทศในเอเชียใต้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็รายได้ต่อหัวก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับ
เออ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบังกลาเทศอินเดียเองก็ไม่มากแต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยคือเป็นคนที่บริโภคเยอะนะครับนั้น
อืม
การบอกว่าโตทำไมยุโรปโตสองสองโตสองเปอร์เซ็นต์ก็ถึงนำเข้าเยอะเพราะว่าเขาโตจากฐานที่เยอะนะครับ
อืม
ก็ก็เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยโตหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็นำเข้าเยอะนะครับเพราะว่า เขาเขามีเขาเรียกว่าก้อนเขาใหญ่อยู่แล้วเค้กเขาใหญ่นะครับแต่ว่า
อืมอืม
อินเดียเอเชียใต้มีประชากรเยอะครับประมาณ อินเดียก็พันสามไปแล้วบังกลาเทศอีกประมาณสามร้อยล้านเนี่ยแต่ว่ามันโตห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการนำเข้าก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะเพราะว่าฐานไม่เยอะเค้กไม่ได้ใหญ่นะครับ
อืม
แต่อาเซียนเราเองอาเซียนเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีรายได้ประชากรต่อหัวสูงกว่าเอเชียใต้นะครับ
อืมอืม
เราเองประมาณ แปดพัน กว่ามาเลเซียก็ประมาณเกือบหมื่นกว่านะครับ รวมรวมรวมรายได้ต่อหัวของเราสูงกว่าเอเชียเอเชียใต้มากเพราะฉะนั้นเราโต สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าตลาดมันมันใหญ่นะครับจากเค้กก็ใหญ่อยู่แล้วเราโตเราโตนะถือว่าถือว่ามีโอกาสเยอะมากในแง่ของการค้าขายระหว่างกันนะครับ
อ๋อ เออเออแสดงก็คือคือถึงแม้ว่าเราจะโตประมาณแค่สี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอ่าแต่ว่าอย่าลืมว่าคือปัจจัยหนึ่งที่ที่ที่ท่านลองพูดถึงก็คือว่าตัวตลาดเรามันใหญ่อยู่แล้วถูกไหม
ใหญ่อยู่แล้วครับอยู่แล้วเทียบกับ
เพราะฉะนั้นเวลาจะโตเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะมันก็ใช้มูลค่าเยอะถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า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 
ใช่ครับ ญี่ปุ่นโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโต สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเก่งและยุโรปโต สองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าถือว่าสำเร็จแล้วอเมริกาปีหน้าโต สองจุดแปด นี่ก็ถือว่าเขาก็ทำได้ดีครับในแง่ของการที่
อืม
ที่จะปรับนโยบายเพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าอาเซียนเราเนี่ยถึงบอกว่าการค้าขายอาเซียนเองเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของไทยในอนาคตนะครับ
อืม
ในแง่ในระหว่างที่เรากำลังปรับโครงสร้างการผลิตอยู่เนี่ยอาเซียนก็ยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าตลาดมันก็โต สี่เปอร์เซ็นต์ จากประชากร รายได้ต่อหัวน่าจะประมาณสักในในเอในในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์ในมาเลเนี่ยถือว่าประชากรต่อหัวสูงอยู่เพื่อนบ้านเราจะต่ำนะครับแต่ว่า
อืม ครับ
ในอาเซียนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าประชากรต่อหัวรายได้ต่อหัวสูงก็เป็นโอกาสที่จะส่งสินค้าเข้าไปขายได้ครับ
ครับท่านรองผมมีคำถามสุดท้ายนะเหลือประมาณสักสองนาทีขอไปที่เวียดนามเลยถ้าดูตัว
ครับ
จีดีพี
ครับ
เวียดนามกับเราเนี่ยตอนนี้ติดกันแล้วจะเรียกว่าเท่าก็ได้อะเพราะมันห่างกันประมาณนิดหน่อย
ครับ ครับครับ
ทำไมเขาโตได้ตั้ง
ครับ
หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ของเรายังยังอยู่ที่เดิม
เขา ผมว่าเศรษฐกิจเวียดนามนะครับเหมือนเราเมื่อสิบปีที่แล้วครับที่ที่โตด้วยการส่งออกนะด้วยการส่งออก
อืม
แล้วก็เป็นเขาอยู่ในห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญคือพวกอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ซึ่งโลกมันโตมากในช่วงตั้งแต่หลังโควิดนะครับโตจากการที่คนเข้าไปใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้นการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนผ่านไปสู่ดิจิทัลทั่วโลกเนี่ย
อืม
ผมว่าเวียดนามเนี่ยเขาโตจากเขาอยู่ในห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญของอาเซียนคือเศรษฐกิจดิจิทัล
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ก็มีกำลังเรียกว่ามีกำลังแรงงาน ที่เหมาะกับการเติบโตของดิจิทัลคือแรงงาน พวกน้องๆที่จบอาชีวศึกษานะครับไม่ได้
อืม
high skill มากแต่ว่าเหมาะกับการทำงาน sector นี้นะครับเขาโตได้เพราะว่าเขาอยู่ในห่วงโซ่อุปทานหลักของอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเกาหลีใต้ก็ไปลงทุนประเทศนโยบก็ไปลงทุนนี่เป็นโอกาสให้เขาโตได้มากครับในช่วงในช่วงตั้งแต่หลังโควิด
อืมอืม
เป็นต้นมาครับ
อืมก็คือเขาเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานแล้วก็ของที่เขาทำขายพูดง่ายๆคือ ตลาดต้องการ พอดีเป๊ะ
ตลาดต้องการ
พอดีเป๊ะ
ตลาดต้องการคนใช้มือถือคนคนใช้ ดิจิตอลมากขึ้นคน work from home มากขึ้นมันก็นำไปสู่การลงทุนในเรื่องของเครื่องเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านดิจิตอลมากขึ้นก็ก็โตได้เยอะครับ
ครับผมครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านรองมากนะครับที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการนะครับของสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับท่านรองวิมลปั้นคงนะก็มาอัปเดตให้เราฟังหลังจากที่ทาง ADB เขามีการปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจของปีหกแปดแล้วก็ปีหกเก้านะดีขึ้นนะดีขึ้นแต่ว่าอาจจะเห็นตัวเลขไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนสุดท้ายนะข่าวสุดท้ายที่ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับคือทางคุณลภาวรรณจันทร์กระจ่างครับรองผู้อำนวยการธนาคารออมสินรักษาการแทนผู้อำนวยการธนาคารออมสินเนี่ยเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะฮะครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับทางผู้บริหารระดับสูงจากสถาบันการเงินของรัฐผู้แทนจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจนะครับโดยมีคุณฉัตรชัยศิริไลนะฮะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส ในฐานะประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐเป็นประธานนะครับ ในการประชุมครั้งนี้ครับได้มีการพิจารณาวาระสำคัญนะก็เช่นแผนงานแล้วก็โครงการตามแผนยุทธศาสตร์สมาคมนะปี หกเก้า ถึงปี เจ็ดหนึ่ง นะครับผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการทั้งเจ็ดด้านนะครับประจำไตรมาสที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็รวมถึงการแต่งตั้งคุณลภาวรรณจันทร์กระจ่างนะครับเป็นกรรมการสมาคมด้วยนะโดยธนาคารออมสินก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมที่ ธนาคารออมสินนะสำนักงานใหญ่ที่อาคารออมสินพิพัฒน์ต่อไปนะครับอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะครับหลังข่าว สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับสำหรับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ธีรภัทรานนท์ลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีครับ